สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดเมนูกิมจิ อันตอนแรกเราก็ใส่บักแอปเปิล กระเทียม หัวหอม เอาใส่ลงไปให้เบิด จากนั้นเราก็สิเริ่มปั่น ปั่นให้มันละเอียดละเอียดเลยเด้อ พอปั่นอันนั้นถิ้มไว้แล้ว ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดแป้งข้าวเหนียว เราก็สิเอาแป้งข้าวเหนียวมาละลายกับน้ำ ต้มแป้งให้สุก ขั้นตอนการต้มเราก็คนไปเรื่อยเรื่อย คนไปเรื่อยเรื่อย คนไปเรื่อยเรื่อย จนกว่าแป้งสิสุก อันนี้คือใกล้สิสุกแล้ว เริ่มเหนียวเหนียวแล้ว ถ้าแป้ง ถ้าแป้งเหนียวก็แสดงว่าแป้งสุกแล้ว ปิดไฟ พัก พักแป้งไว้ให้มัน ให้มันเย็น คนคนคนให้แป้ง ให้มันแป้งเย็น อันนี้ก็เป็นบักแอปเปิล หัวหอม แล้วก็กระเทียมที่เราปั่นละเอียดแล้ว พอแป้งเราเย็นแล้ว เราก็สิเอามาผสม ปึ๊บ มาทีนี้เทแป้งใส่กะละมัง แล้วเราก็สิมาผสมส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ เราปั่นละเอียดละเอียดแล้วเราก็สิเอาลงไปคนคนให้มันเข้ากัน เทลงไปแล้วก็คน อันที่สอง ใส่แป้ง เอ้ย ใส่พริก พริกเกาหลี น้ำตาลตามลงไปติดติด น้ำปลา อันนี้คือขั้นตอนการปรุงรส มักเค็มน้อยก็ใส่น้อย มักเค็มหลายก็ใส่หลาย หวาน มักหวานน้อยก็ใส่น้ำตาลน้อย มักหวานหลายก็ใส่น้ำตาลหลาย เราก็สิคนคนจนกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันให้มันเข้ากัน พอเราคนเข้าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันละเอียดแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็คนอีกเที่ยหนึ่งให้ต้นหอมเข้าไปอยู่ในเครื่อง ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาผักกาดขาวมาคลุกให้เข้ากับน้ำกิมจิที่เราเตรียมไว้ อันนี้ใช้ทัพพีบ่สะใจ ต่อไปสิใช้มือคลุก มาแล้วถุงมือก็บ่สมประกอบ ใส่สองชั้นก็หลุดออก เราก็สิพีทีละใบ เราก็ยัดน้ำกิมจิเข้าไป พีพีออก แต้มเข้าไปให้มันทั่วทั่ว นี่ทั่วทั่วแล้ว กำลังสิแล้วแล้วอันหนึ่งได้แล้วชิ้นหนึ่งใส่กระปุกวางไว้ก่อน ชิ้นที่สองเราก็มาเฮ็ดคือเก่า พีออกทีละใบ แต้มแต้มแต้มให้มันทั่ว คันบ่ซั้นมันสิบ่นัวเท่ากันเดะ อันที่สอง มื้อนี้เราเฮ็ดทั้งเบิดหัวหนึ่งเด้อ แต่ว่าเราหั่น หั่นออก ผ่าออกสี่ชิ้น ก่อนที่สิเอามาคลุกนี่ ต้องไปแช่น้ำเกลือก่อนสองชั่วโมง พอแช่ แช่เสร็จแล้วเราก็ไปล้าง ล้างออกเราก็มา มาคลุก เราก็เฮ็ดจั่งซี้ไปครบสี่อัน เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็สิมาปิดฝากระปุก ถิ้มไว้จักสองสามมื้อก็กินได้